สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ผู้นำรถจักรยานยนต์สไตล์ sport heritage ตัวจริง เอาใจผู้หลงใหลตำนาน sport heritage พร้อมส่ง Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า สีใหม่ Inspired by the past Built for the future ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า ซึ่งมาพร้อมกับสีสันใหม่สุดเร้าใจ ให้คุณได้สนุกกับ XSR หนึ่งห้าห้า ได้มากยิ่งขึ้น ที่มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม สีใหม่ New Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า สีใหม่ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผสมผสานระหว่างความโมเดิร์นสปอร์ตกับ Heritage Style ที่ครบครันด้วยฟีเจอร์การใช้งานที่ทันสมัยไว้ได้อย่างลงตัว เริ่มจาก แอล อี ดี Headlight ไฟหน้า แอล อี ดี ทรงกลมสไตล์ Heritage ผสานเทคโนโลยีที่เหนือชั้น สว่างชัดทุกระยะการขับขี่ เพิ่มความปลอดภัยในทุกเส้นทาง แอล อี ดี Tail Light ไฟท้าย แอล อี ดี ทรงกลมสไตล์ Heritage ตัวจริง ส่องสว่างชัดเจน สอดรับกับดีไซน์ของตัวรถ Full แอล ซี ดี Digital Meter หน้าจอสไตล์ Heritage ครบทุกฟังก์ชัน พร้อมแสดงตำแหน่งบอกเกียร์ ผสานความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว นอกจากนั้น New Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า สีใหม่ ยังถูกขับเคลื่อนด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่มาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ แรงเร้าใจไปได้ไกลกว่าในทุกประสบการณ์การขับขี่ พร้อมตอบสนองทุกเส้นทางการขับขี่ด้วยยาง Dual Purpose Design พิเศษ รองรับเส้นทางที่แตกต่างได้อย่างหลากหลายเส้นทางการขับขี่ เพิ่มความสบายด้วยเบาะนั่งตอนเดียวสไตล์ Heritage ดีไซน์พิถีพิถันนั่งสบาย สอดรับกับ Timeless Quality Impression ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ พร้อมกับ Knee Grip ที่ทำให้คุณกับรถเป็นเสมือนหนึ่งเดียวกัน สำหรับ New Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า สีใหม่ มีให้เลือกเป็นเจ้าของด้วยกันถึง สาม สี สาม สไตล์ คือสีน้ำเงิน Match Blue และสีดำคลาสสิก พร้อมกับสีขาวแดง ดับเบิลยู จี พี หกสิบ Anniversary โดยตัวรถจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน บาทด้วยกันครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส